ตอนนี้นะครับผมอยู่ใน gym ของที่ทำงานผมแล้วนะครับ ก็ที่ทำงานผมเนี่ยเขาจะมี gym อยู่ข้างในเลยนะก็อุปกรณ์เนี่ยถือว่าโอเคเลยพอเล่นได้เล่นได้ดีเลยแหละ เพราะว่ามันมีทั้งที่ bench press มีแบบหลายอย่างเดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนๆดูว่าจริงๆเนี่ยเราไม่ต้องการอุปกรณ์อะไรมากมายนะเพื่อนๆในการออกกำลังกายนะ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้เราดึงประสิทธิภาพของเครื่องออกกำลังกายนั้นน่ะดึงออกมาใช้ให้ได้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ คือ pre workout ที่ผมจะกินนะ เป็น M150 Energy Drink นะครับ อันนี้อร่อยอยู่นะ 15 แคลอรี่ก็รสชาติโคตรอร่อย จะกินกับนี่เลยของโปรดของผมนะครับ สังเกตว่าผมจะกินไอตัวเยลลี่เนี่ยบ่อยมากตัว Haribo เนี่ย เพราะอะไรทำไมผมถึงกินนะ ผมจะอธิบายอย่างนี้นะเพื่อน มันเป็น pre workout ที่ดีมากๆนะครับ เพราะอะไรมันประกอบไปด้วยเนี่ยน้ำตาลกับคาร์โบไฮเดรตทำไมถึงต้องกินน้ำตาลก่อนเล่น น้ำตาลเนี่ยมันเป็นพลังงานที่เราใช้เหมือนกันนะครับในการยก weight นะ สมมติถ้าผมไม่ค่อยมีเวลาอย่างเงี้ย ผมมีเวลากินแค่ครึ่งชั่วโมงก่อนออกอะผมก็จะกินในพวกนี้ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมันไม่ต้องย่อยนะ มันเอาไปใช้งานได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ คือมันเหมาะสำหรับกินก่อนออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆ แต่ถ้าใครมีเวลาก็กินข้าวก่อนออกสักชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงก็ได้ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมอร่อยด้วย เออ นั่นแหละ นี่เลยเครื่องที่จำเป็นนะเพื่อนก็มันจะมีนี่แหละเป็น station แบบเนี้ยนะ ไว้ bench press แล้วก็ squat แล้วก็มีเนี่ยแหละบาร์ดึงข้อ แต่ว่าแม่งเล็กไปหน่อยเล็กมากอะประมาณครึ่งนิ้วอะ คือ <laughs> อันนี้ดึงยากมากอย่างที่ผมบอกนะถ้ายิ่งบาร์เล็กอะมันยิ่งดึงยาก แล้วก็มีเพจ น้ำหนักก็ถือว่าเพียงพอที่ผมเล่นนะ แล้วก็มีดัมเบลก็ 30 ปอนด์20 ปอนด์คือโอเคอะพอ 25 ปอนด์นะครับ พอเลยนะครับ แล้วก็มีนี่ มันเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะ multi อันนี้มี lat pull down เนาะ แล้วก็มี shoulder press อันนี้ดีมากเลย คือดีกว่าบาง gym ที่ผมเคยเล่นอีกนะ ดูดิ แล้วก็อันนี้ sit up อะไรอย่างนี้ แล้วก็มี leg curl อันนี้ก็โอเค แล้วก็ leg extension นะครับแม่เป็นไงครบ แล้วก็มีอีกอันนึง อันนี้ก็แล้วแต่จะประยุกต์ใช้กันยังไงนะเพื่อนก็มี lat pull down อะไรพวกนี้ง่าย ๆ ที่สำคัญเลยที่ผมต้องการเลยก็คืออันนี้ มันมี bar dip ด้วยเว้ย เออ แต่ว่าอาจจะถ่วงถ่วงได้ไม่เยอะนะ วันนี้เป็น push day นะครับ ผมก็นี่ ผมจะเปิดด้วยท่าที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะ มันเป็นท่า incline barbell bench press คือปกติเล่นกับสมิธแต่คราวเนี้ยด้วยความที่ไม่มีสมิธก็เลยต้องเล่นแบบนี้นะ ก็ถือโอกาสนี่แหละอยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆจริง ๆ ว่าจริง ๆ แล้วถ้าเราใช้อุปกรณ์ที่เรามีเนี่ย ให้มันเต็มประสิทธิภาพของมันจริง ๆ เนี่ย มันก็สร้างกล้ามเนื้อได้เหมือนกันนะครับ มันทดแทนกันได้เลยนะครับ โอเค อันนี้ warm up เดี๋ยวเลย แต่ว่ามันอาจจะดูแบบ ดูไม่ค่อยแข็งแรงนะ <laughs> ก่อนที่จะมา เริ่มวอร์มบาร์เปล่าเนี่ย ผมก็ใช้ยางยืดเนี่ยวอร์มมาก่อนนั้นเพื่อน พยายามทำยังไงก็ได้ให้ พวกข้อต่อของเราที่เราจะใช้ในการ push เนี่ย อย่างเนี้ยวันนี้ผมเล่น push day ใช่ไหม พยายามทำให้ข้อต่อที่มันใช้อะให้มันวอร์มให้มันอุ่นนะครับ ให้มันพร้อมสำหรับการที่เราจะออกกำลังกายนะ พวกหัวไหล่ พวก rotator จุดหมุนต่างๆ อะไรเงี้ย อกเอิก ทำให้เลือดมันเข้าไป flow ก่อนก็ได้ จะ push up หรือว่าจะทำอะไรก็ได้นะครับ ให้มันมีการไหลเวียนของเลือด ให้มันอุ่นก่อน ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้ามา เริ่มเซตจริงนะครับ เราลองที่ 20 เลยว่ะมั้ง เป็นไง คือแบบ เอ้ย โอ้ เพจที่นี่แม่งอย่างหนักอ่ะ แต่มันไม่มีตัว gripper ที่มาล็อกนะเพื่อน ก็คือมันเป็นแบบ มันฟรีอ่ะ คือถ้า balance ไม่ดีก็ร่วง ก็ไหล <laughs> ก็ถือว่าฝึก balance ไปในตัว 20 โล วันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่าผมจะไหวกี่โล เพราะว่าท่าเนี่ยมันเป็นท่าที่ผมไม่เคยเล่นนะครับ ต้องลอง ต้องลอง อุ๊ย ไม่มีคน save ด้วย จะรอดไหมเนี่ย <sighs> รู้สึก แปลกๆไงไม่รู้อะ <laughs> ไม่เคยเล่น ส่วนใหญ่แค่เล่นแบบ ดัมเบล แล้วก็เป็นสมิธนะ อันนี้มันก็จะดูแบบ ยังไงไม่รู้อะ แปลกๆว่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองอีกสัก ฝั่งละ10โล ผมไม่อยากจะเพิ่มเยอะนะเพื่อนๆ เพราะว่าผมไม่ค่อยมั่นใจ กับท่านี้เท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็ประมาณ 20 60 70 80 แต่ผมคิดว่าเป็นบาร์เบลอะ ผมรู้สึกว่ามันง่ายกว่าเล่นดัมเบลนะ ไม่รู้ดิ ดัมเบลรู้สึกว่าเล่นยากกว่า เยียบไปดิ
Yeah, buddy. Lightweight.
โอเคครับ ตอนนี้มาถึง 90 กิโลละ ไม่รู้ว่า จะไหวหรือเปล่านะ ก็ถ้าคลิปนี้เนี่ยมันลง ใน YouTube แสดงว่าผมเนี่ยรอด แต่ถ้าไม่ได้ลงคือผมไม่รอด <laughs> โอเค ผมต้องใช้เสียงเพลงช่วยละ Yeah. ผมว่าผมน่าจะพอแค่ 90 ละ ไม่น่าเพิ่มไปมากกว่านี้ละ รู้สึกว่า เริ่มหนืดละ <laughs> เดินเริ่มดันไม่ออกละ เซตที่2นะเพื่อนๆ เพื่อนๆสังเกตว่าเวลาที่ผมจับบาร์หรือว่าเวลาที่ผมจะดันน่ะ ผมไม่ได้จับแบบกำบาร์นะ ผมจะจับแบบเนี้ย ก็คือ ประเด็นคือผมกำบาร์ไม่ได้นะ ถ้าใครติดตามผมอาจจะรู้ว่า ผมยังมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณนิ้วโป้งอยู่นะเพื่อนๆ ซึ่งเวลาเรากำบาร์ แล้วดันอ่ะ มันจะค่อนข้างเจ็บมากนะครับ ซึ่งพอเรามาเล่น bench press เนี่ย ท่านี้เป็นท่าที่อันตรายนะเพื่อน เวลาที่เราจับแบบที่ผมจับเนี่ย จับแบบเนี้ย คือถ้าพลาดออกมา ถ้าพลาดมาเนี่ย ก็คือทับ ก็คือทับตัวเองเลยนะครับ คือทับ อาจจะทับคอ ทับอกอะไรเงี้ย แต่ถ้าใครที่ไม่ได้มีปัญหาเหมือนผมเนี่ย ผมแนะนำให้จับเป็นแบบกำบาร์ไปเลยนะเพื่อน มันจะ safe กว่านะครับ ยังไงก็ไม่หลุดอ่ะ ถ้าไม่ได้หนักจริงๆนะ หรือเล่นแบบ power lift ที่เขาเล่นกันที่ผมดูเนี่ย บางทีเขาก็เอาแมกนีเซียมทา ก็คือมันจะหนึบแน่นเลยแหละ โอเค เซตที่2ละ ขอ ขั้นต่ำสัก ขอ8ที เท่าเซตแรกก็โอเคละ เซตสุดท้ายแล้วเพื่อนๆ ก็ผมพักเกือบ 3-4 นาทีเลยนะ เพราะว่า คือมันเป็น heavy set อะคือเราเล่นเยอะเล่นหนัก ผมไม่รู้ว่าหนักหรือเปล่านะ <laughs> แต่สำหรับผมมันหนักมาก ผมจะ พักเนี่ยไม่เกิน 5 นาที แต่ว่าต้องดู feeling เราด้วยว่า เราโอเคไหมที่จะทำเซตต่อไป ก็คือดูง่ายๆก็คือสังเกตตัวเองก็ได้ หรือว่าดู heart rate ก็ได้ว่า มันพร้อมหรือยังอะถ้าเพื่อนๆไม่ได้แบบจะทำ heart rate จะลดไขมันจะ HIIT จะ cardio อะไรก็ตามอะ ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากนะครับ ก็ ดู feeling ตัวเอง ถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่เราก็เอานะครับ แต่ว่าอย่าให้มันหนักเกินไปแค่นั้นเองนะครับ ดูว่าเฮ้ย ถ้าเราทำอะเราไหวเราโอเคละ แต่ถ้าใครจะจับเวลาก็ไม่ผิดนะครับ ไม่ผิดนะแต่ว่านั่นแหละถ้าเราเล่นหนักอะอย่าไป fix อะไรมากมายนะครับ ก็ ทำแต่ละเซตให้มันออกมาดีแค่นั้นแหละ มันมีเพื่อนใน IG อะเขาทักมาบอกว่าอยากให้ผมอะลอง bench press 100 กิโล เป็นแบบ flat bench press อะนะ barbell bench press อะดูว่าได้กี่ครั้งอะไรเงี้ยทำ challenge อะไรเงี้ย ซึ่งผมก็อยากทำนะ แต่ว่า ผมส่วนใหญ่ผมจะออกกำลังกายคนเดียว ผมคิดว่าถ้าผมทำ challenge นั้นอ่ะมันควรจะต้องมีแบบ spotter มีคน save อะไรเงี้ยมันจะกล้าเล่นมากกว่านึกออกไหมคือถ้าผมมาทำตอนนี้ผมว่าผมอาจจะไม่รอดก็ได้ <laughs> โอเคเซตสุดท้ายละ เดี๋ยวจะไป dip ต่อละ Yeah, one more man. <sighs> พอละ3เซตพอ แต่ไอข้อเสียของ Gym นี้คืออะไรรู้ไหมเพื่อน ก็คือด้วยความที่แบบ plate มันมีจำกัดเนี่ย ถ้ามีการเล่น มากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปเนี่ย ก็แบบมันจะต้องแย่ง plate กันละ <laughs> เออ แล้วเนี่ยผมจะไป dip เนี่ย ผมก็ต้องใช้ plate ถ่วง สมมติถ้ามีคนมาเล่นอีกคนหนึ่งก็คงไม่ได้ถ่วงนะ <laughs> โอเค มาถึงท่าที่2ละ ก็เป็นท่าที่เป็นท่าโปรดของผม เช่นเคย แต่วันนี้เนี่ยเอามาเล่นเป็นท่าที่2นะครับ ก็ด้วยความที่เอามาเล่นท่าที่2เนี่ย น้ำหนักมันก็จะต้องลดนะ เพราะว่า มันไม่มีทางที่แรงเรามันจะฟูลเท่ากับ ท่าแรกที่เราเล่นอยู่แล้วเนาะ ก็ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมแม่งทำใจโคตรยากนะ ตอนแรกๆที่ผมต้องมาทำอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าปกติที่ผมเล่นอ่ะ ผมจะเปิดด้วย dip ตลอดนะครับ แทบจะแบบ 100% เลย คือไม่เคยเล่นท่าไหนก่อน dip เลย นะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆมาก็อยากจะแบบพัฒนา upper chest ของเราให้มันมีแบบ ให้มันมีไซส์มากขึ้นนะ ก็เลยต้องเอาท่าที่เป็น incline เนี่ย ไปเปิดท่าแรกนะครับ แล้วก็เอา dip เนี่ยมาไว้เป็นท่าที่2 ซึ่ง ช่วงแรกเนี่ยที่ต้องลดน้ำหนักเนี่ย เหมือนแบบเราเคยเล่น dip น้ำหนักเยอะๆมาก่อนใช่ไหม พอเราลดเนี่ยมันจะมีแบบความเป็นอีโก้นิดนึง คือแบบ เอ้ยลดทำไมวะ มึงอ่อนวะ มึงเล่นได้ไม่ได้เท่าเดิม แต่แบบ มาคิดดูดีๆแล้วอะเคยลองฝืนละ ฝืนเล่นน้ำหนักเท่าเดิมอะท่าที่2 ไม่ไหวนะครับ แล้วก็ทำได้ไม่ดีแล้วก็เสี่ยงอาการบาดเจ็บนะครับ อันนี้สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือ คุณบางอย่างมันต้องเหมือนแบบ <laughs> ยอมรับความจริงอ่ะว่ามันทำไม่ได้อะนะมันก็ นี่แหละทำให้ผมเขาเรียกว่ายอมรับมันแล้วกันที่ จะลดน้ำหนักให้น้อยกว่าเดิม โดยที่เราไม่ได้รู้สึกระคายระแคงใจอะไรรู้สึกแบบเต็มใจด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเรารู้ว่า เราทำอะไรอยู่ท่าแรกเราเล่น incline ไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะพยายามแบบ เข้าใจตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับไม่ค่อยปั๊มเลยรู้สึกแบบเวลาเล่นแบบเล่นหนักก็จริงแต่แบบด้วยความที่ rep มันไม่เยอะผมรู้สึกว่าไม่ค่อยปั๊ม มันไม่เหมือนตอนที่เล่นแบบ 12 15 rep อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วมันจะปั๊มกว่า
Baby, I just call the RBN. I don't understand shit. I'm a piece of price. Perkins on the price. You don't fuck with my. You had to lay back on the pill. I just fuck the pain and set up in your field. Yes, I little bitch, I know you're not real. Spend my money on guns and pills. And I land on the bitch and the bitch on pill. I'm on that lean little bitch. Get the bitch out of the need, bitch. I'm on the fucking rich kids. Start a trap. Start a fucking this all black diamonds. Ain't about the rocks, nigga. What you know about rock? What you know about that? What you know about rock? Baby, diamonds and baby, line. Baby, diamonds and I just call the RBN. I don't understand shit. I'm a piece of price. Perkins on the price. You don't fuck with my. You had to lay back on the pill. I just the pain and set up in your field. Yes, I little bitch, not real. Spend my money on guns and pills. And I know the bitch on bed. I'm on that lean little bitch. Get the bitch out of the need, bitch.
โอเคครับเพื่อนๆ อันเนี้ย เป็นท่าสุดท้ายละ ก็คือ side lateral raise ผมจะเล่นประมาณ 5 ท่านะ เป็น push day ผมจะไม่เล่นเยอะมาก แต่ว่าพยายามจะเล่นท่าที่แบบ มันสำคัญกับเราจริงๆนะครับ ก็เล่นท่าที่จำเป็นจริงๆนะ ไม่จำเป็นต้องเล่นเยอะนะเพื่อนๆ บางที เราโฟกัสแค่ท่าหลัก แล้วก็ใส่แรงตรงนั้นให้เต็มที่ โฟกัสให้ได้ ทำยังไงก็ได้ให้แบบทุก rep หรือว่าทุกเซตที่เราเล่นน่ะมันมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ และท่านี้เป็นท่าที่ผมชอบมากเลยนะ ผมคิดว่า มันเป็นท่าที่แบบถ้าใครที่อยากจะหุ่นดีอะคือ ต้องเล่นนะครับ คือ มันทำให้ไหล่เราเนี่ยมันดูมีมิติมากขึ้นเนาะทำให้ไหล่เรากลมมากขึ้น นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่แค่ท่านี้ท่าเดียวเนาะจริงๆก็ต้องเล่นให้ครบนะไหล่หน้าไหล่ข้างไหล่หลัง นะครับแต่ว่าไหล่หลังเนี่ย ผมเล่นเมื่อวานแล้วเนาะเป็นวัน pull day นะครับ วันนี้ผมมีท่ามาแนะนำเพื่อนๆก็คือ side lateral raise แต่เป็นแบบ ใช้เบาะแบบ เหมือนเรา shoulder press แต่ทีนี้เนี่ยการเล่นก็คือให้เราเนี่ย นอนไปกับเบาะเลยนะแบบนี้ เฮียเดี๋ยว ไม่รู้เบาะมันโดนเหงื่อใครมาบ้าง <laughs> นะครับก็ นี่ให้เพื่อนๆเนี่ยนอนไปอย่างนี้เลย อกเนี่ยอยู่กับปลายเบาะนะ โอเคจากนั้นเนี่ย นอนไปอย่างนี้เลย พอเรานอนไปอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้นเราจะไม่สามารถที่จะใช้ตัวเนี่ย สวิงหรือว่าช่วยโกงได้นะเพื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องออกแรงจากไหล่หรือว่าแขนของเพื่อนๆเท่านั้นนะการเล่นก็คือ พอเรานอนไปอย่างนี้ปุ๊บ ก็ feeling เหมือนเดิมเลยเราก็ตวัดศอกออกไปข้างๆโดย feeling เหมือนว่าเอานิ้วก้อยอะงัดขึ้นอย่างนี้นึกออกไหมตอดออกไป control จังหวะลงเก่งต้านแล้วก็ ปล่อยไป ปึ๊บ โอเคนี่ประมาณนี้ ซึ่ง มันไม่ได้ยากนะเพื่อนๆมันแค่เปลี่ยนองศาแค่นั้นเองนะครับมุมอะไรเงี้ยมัน ไม่ได้ยากอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆเล่นอ่ะเพื่อนๆจะ feel ได้เลยว่า คือมันโดนมากๆเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะโกงได้เลย เนี่ยเดี๋ยวจะเล่นให้ดู โคตรแสบ แสบมาก โอเค ครับเพื่อนๆตอนนี้เนี่ย ผมใกล้เสร็จแล้ว แต่ว่ามันมีเล่นท้องอีกนิดนึงนะครับ ไม่ได้มีความสำคัญอะไรเนาะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยผมกลับมาเล่นท้องแล้วนะครับ รู้สึกว่า เล่นท้องแล้ว คือท้องมันก็ดูปั๊มๆดูมีมิติดีก็เล่นดีกว่าอะไรเงี้ย เพราะที่ผ่านมาผมไม่เคย แตะท้องเลยนะเพื่อนก็ ถ้าเป็นไปได้นะทุกคนก็อยากให้ทุกคนเล่นท้องนะครับ จริงๆมันน่าเบื่อแหละ แต่ว่า <laughs> เล่นไปเถอะ นะ ผมว่ามันก็ ดีกว่านะครับ มันอาจจะแบบทำ condition ทำความแบบ ให้ท้องมันดูมีมิติมากขึ้นอะไรเงี้ยเนาะ บางทีแบบถ้าเราไม่ได้เล่นเลย เรา lean ไปมันเห็นซิกแพคก็จริง แต่แบบ มันอาจจะไม่ได้สวยอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ ก็เล่นดีกว่านะครับ ถ้าใครเล่นอยู่แล้วก็ ดีอยู่แล้วนะครับ ก็เล่นต่อไปนะ โอเค ก็ผมเล่นแค่นี้นะเพื่อน 5 ท่า ก็เพียงพอละ คือแบบ intensity คือสุดๆละนะครับ แต่ละท่าที่เล่นนี่ก็ หมดทุกท่าเลยนะ คือแบบขยาดอะเล่นจนหยาดอะ <laughs> ท่าแรกผมก็หยาดอะ <laughs> โอเค ขอไปหาอะไรกินก่อนแล้วกัน นะครับเดี๋ยวโชว์ Gym บริษัทนี่มันดีจริงๆนะ คือแบบ ดู ผมเล่นคนเดียวนะเพื่อนไม่มีใครมายุ่งเลยนะ เนี่ย ของผมทั้งนั้นเลยเนี่ย วางของเกลื่อน แล้วก็มีโต๊ะปิงปองข้างหลัง มีน้ำให้กินนะ แอร์ก็มี พัดลมก็มี ดัมเบลมันมีแค่เยอะสุดประมาณอ๋อถ้าเป็นอันเนี้ย30 ปอนด์แต่ว่า มันเป็นแบบ plate load อย่างนี้ก็โหลดได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ นี่ มี rack มีอะไรเรียบร้อย โอเค ครบเครื่องนะครับ old school เพียงพอละ สุดๆไปเลย จริงๆผมเล่นที่นี่ก็ได้นะเพื่อนอย่างที่ผมบอก ผมไม่จำเป็นต้องไปสมัคร member ด้วยซ้ำแต่แบบบางที ด้วยความที่มันมีข้อจำกัดเยอะนะที่เนี่ย อย่างสมมุติอย่างที่ผมบอกถ้าผมมาเล่นแล้วมีคนอื่นมาเล่นอีกคนนึงก็ game over ถ้าเล่นตรงกันก็ยิ่งจบเลยนะครับนั่นแหละ แต่ว่ามันแก้ขัดได้ เพราะว่าตอนช่วงที่ผมทำงานหนักๆอ่ะ ปกติเนี่ยโรงงานเขาจะมีช่วง shutdown ถ้าใครทำงานโรงงานจะรู้ว่าคือมันจะเลิกดึกมาก ผมใช้ช่วงเวลา พักกับช่วงเวลาเบรกรอบ2เนี่ย มาเล่นออกกำลังกายที่นี่มันก็เป็นตัวเลือกที่ดี เพราะว่ามันไม่ต้องขี่รถไปไกลนะครับ แค่เดินขึ้นมาก็ได้ออกกำลังกายแล้วก็ แก้ขัดได้อยู่นะครับ โอเค ขอตัวไปหาอะไรกินก่อนแล้วกัน เอ้ยไม่ใช่ดิ เล่นท้องต่ออีก2เซตแล้วก็กลับละ โอเคครับ ผมชม Gym ที่บริษัทมาเยอะแล้ว ผมจะบอกข้อเสียมันก็คือ นี่เว้ย ทุกครั้งที่ผมมาเล่นมันจะเป็นช่วงแบบ ช่วงดึกอะ ซึ่ง ทางเข้าแม่งโคตรน่ากลัว ดูดิ เห็นปะ อันนี้ยังไม่มืดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวต้องมาปิดไฟ โอ้ my god ดูดิ เฮียไม่เห็นเฮียอะไรเลย ดูทาง โคตรน่ากลัว หลอนทุกทีทุกครั้งที่เล่นเสร็จ